สวัสดีค่ะ พบกับโบไหมไทยอีกแล้วนะคะ มาทำสวนให้เป็นเรื่องสนุกโดยการอัดวิดีโอนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแอดนะคะ มาด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์ดูวิดีโอนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ อย่าข้ามโฆษณานะคะ ก็วันนี้จะทำอะไรเนาะ วันนี้ก็จะใช้หลักวิชาการบวกกับประสบการณ์ที่มีมายาวนานเกิน ห้าสิบ ปีแล้วมั้งคะเนี่ยก็คือจะปลูกดอกกระเจียวนั่นเอง กระเจียวนี้ก็ได้ฟรีมานะคะ ก็ไม่ได้ปลูกเองเลยนะคะ ตอนนั้นพี่เห็นว่ามันเหี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนเอามาฝาก แอดก็ไม่มีเวลาปลูก พี่ก็เลยขุดหลุมขุดหลุมใส่นะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะ มันสามารถออกดอกนะคะ หลายดอกแล้วนะคะ แอดก็เอาไปทำเป็นจิ้มน้ำพริกต่างๆนะคะ โอ้ โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยเจริญอาหารมาก เมื่อได้กินดอกกระเจียววันนี้ก็เลยใช้หลักวิชาการโดยใช้เชือกนะ เชือกขึงด้วยนะคะ เพื่ออะไรคะ
Okay.
เพื่อที่ทำให้การปลูกของเราเนี่ยมันมีแนวนิดหนึ่งนะคะ มันตรงนิดหนึ่งนะคะ อย่างน้อยก็มองไปนี่มันสวยกว่าเดิมเนี่ยค่ะ แอดก็เกิดไอเดียขึ้นว่าจะทำยังไงนะคะ ที่ให้แบบสวนของเราไม่สะมึสะมะไม่รกรุงรังนะคะ ปลูกยังไงให้มันเป็นแถวนะคะ ก็เคยเห็นคุณพ่อเนี่ยค่ะใช้เชือกไนล่อนเนี่ยนะคะ ขึงด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นแนวนะคะ ส่วนระดับความกว้างนี่ก็ตามใจชอบเลยค่ะ ขุดๆค่ะ ดอกกระเจียวหวานและปทุมมานะคะ ก็คือบางท่านเขาจะเรียกว่าปทุมมาเนาะ ก็จะเป็นไม้หัวนะคะ ที่มีอายุหลายปีนะคะ แล้วก็เป็นพืชสกุลขมิ้นนั่นเอง ถ้าท่านคิดไม่ออกเนาะ ก็เหมือนขมิ้นนั่นแหละ เขาจะมีหัวอยู่ข้างท้ายนะ ที่สำหรับในการขยายพันธุ์ แต่รู้ไหมว่าเขามีความเป็นปลอมด้วยนะคะ ก็คือลำต้นของเขาเนี่ยจะปลอมนะคะ ก็คือลำต้นเนี่ยเกิดจากกาบใบที่เรียงตัวกันนะคะ นั่นเห็นไหม มันแล้วก็ดูเหมือนลำต้นแต่จริงๆไม่ใช่ เขาก็เลยเรียกว่าลำต้นปลอมนั่นเอง ก็แอดก็พยายามปลูกนะคะ ก็สอดแทรกความรู้นิดหนึ่งเท่าที่เรารู้นะคะ ก็แอดพยายามขุดนะ คือบริเวณตรงเนี้ยเคยเทหินไว้เวลาก่อสร้างบ้านหรือปรับปรุงบ้าน ก็เลยเวลาขุดไปเจอแต่หินนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเชือกนี่ผูกเพื่อเป็นพิธีเท่านั้นนะคะ ไม่ไม่แน่นเลยค่ะ ผูก เอ่อ ปลูกไปค่ะ เชือกก็หย่อนไป สรุปนะคะ ก็คือขึงเชือกเพื่อ ให้มันดูดีนะคะ และแอดก็ขุดอีกนะคะ ก็จะเจอแต่หินเลยค่ะ เสียมก็หายหมดเลยนะคะ ตั้งแต่พ่อไม่อยู่เนี่ยก็ซื้อเสียมแบบเนี้ย ทุกคนเสียมแบบเนี้ยจะไม่ค่อยขุดได้ดีเลย ต้องเป็นเสียมที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร หัวนะ หัวเสียมแล้วก็ต้องมาใส่ด้ามเองนั่นน่ะ จะ จะคมกว่าแบบ แบบเหล็กที่ต่อไปเลยเนี่ยไม่คมค่ะทุกคน และวันนี้ใส่บูทนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ก็ได้ทำการไปเทน้ำออกจากโอ่งเพื่อต้องการที่จะย้ายโอ่งไปอยู่ในทิศทางแล้วก็วางให้มันเข้าที่นะ แล้วเทลงไปเนี่ยตกกระจายมากนะคะ เห็นงูค่ะ มันเป็นลายๆนะคะ โอ้โห อยู่ใต้โอ่งนะคะ แอดก็เซเลย แล้วก็เออทำการกำจัดงูไปนะคะ ก็ตกใจคิดว่าเป็นงูพิษหรือเปล่านะ ก็ลองไปเซิร์ชดูไม่ใช่งูพิษนะคะ เขาเรียกว่างูกะโหลกค่ะ ก็แบบว่ารู้สึกแบบไม่ค่อยดีนะคะ สำหรับอย่างที่บอกในวิดีโอก่อนหน้านั้นว่าเป็นคนที่กลัวงูมาก แต่เราเป็นคนที่ดูแลในบริเวณบ้านนะคะ ก็เลยจะต้องทำการกำจัดงูหรือป้องกันสัตว์ร้ายทุกชนิดเลยในบ้านเองนะคะ ก็ดีแล้วค่ะที่จะได้ทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจอตะขาบบ่อยมาก แล้วก็งูเนี่ยก็เจอตลอดทุกปีเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ดูไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์มาหากันได้ ถ้าชอบวิดีโอที่ผู้หญิงชนบทคนหนึ่งพยายามที่จะลุกขึ้นมาทำสวนอย่างไรให้ตัวเองมีความสุขนะคะ บางทีเราก็อยากที่จะกลับไปทำงานเนาะ แต่ว่าเรามีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลคุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่สบายเนาะ แล้วก็อายุเยอะแล้วนะคะ เราก็เลยเนี่ยมันก็เลยไปไหนไม่ได้นะคะ มันก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยลองเปลี่ยนมาทำวิดีโอในสิ่งที่เราทำนะคะ ก็อยากจะจัดสวนเนี่ยค่ะ ก็คือสวนไม่ได้ใหญ่อย่างที่บอกก็วันนี้ก็ทำสวนทั้งวันเลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งแล้วนะ แอดก็มาปลูก วันนี้ก็กะว่าจะปลูกได้แค่สามแถวเท่านั้นนะ มาว่า <laughs> เพราะว่าเหงื่อแตกมาก แล้วก็ร้อนด้วยนะคะ ก็ ก็ ก็ถือว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่เลวร้ายมาก อากาศก็โอเคที่ ที่พอทนได้นะคะ ก็คือตั้งใจมากวันนี้ เพราะว่าเมื่อเช้าก็คือทำการถอนหญ้าย้ายโอ่ง แล้วก็ถอนต้นที่อยู่ข้างหน้าให้เลืให้ ให้ ให้โล่งเลย เพราะตั้งแต่เราเห็นงูเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่อยู่ในบริเวณบ้านนะคะ โดยเฉพาะเจ้านายเนี่ย ถ้าเขาเห็นสัตว์ร้ายในบ้านนี่เขาจะแบบโอ้โห ปรี๊แตกเลยนะ คือเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ใช่ไหมคะว่าสัตว์เลื้อยคลานหรือสิ่งมีพิษจะเข้ามาในบ้านเนาะ เพราะว่าเราก็พยายามทำทุกทางนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็ คือวาง วาง วางต้นด้วยนะคะ แล้วก็ดูระยะด้วยนะคะ ก็คือความกว้างนี่ก็เอาตามถนัดเลยนะคะ ขอให้มันสวยไว้ก่อนนะคะ เออ มันจะติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีวิดีโอที่สองด้วยนะคะ ที่ทำการปลูกดอกกระเจียวนี้ แล้วก็วิดีโอที่สามก็จะเป็นการตัดใบ แต่จริงๆอ่ะก็ควรจะตัดใบก่อนปลูกนะ เพราะว่าตอนที่น้องเขาเอามาให้เขามีการตัดใบนะ เขาเอาต้นพันธุ์มาให้น่ะ เออ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการเจริญเติบโตดีขึ้น หรือตั้งตัวได้เร็วนะ การตัดใบก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปดูวิดีโอที่สามนะคะ ว่าตัดใบเป็นยังไงนะ นี่ค่ะ ก็รีบพากย์เสียงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฟ้ามืดครึ้มมากเลย ยังพากย์เสียงไม่เสร็จนะ แล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์ <laughs> ขับไปขับมา ก็คือแอดทำการพากย์เสียงอยู่หน้าบ้านเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่สะดวกเวลาเรากำลังทำงานนะคะ แล้วมือเราก็เปื้อนที่จะจับโทรศัพท์ ก็เลยตั้งกล้องแล้วก็มาพากย์ทีหลังมันสะดวกกว่าเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอที่ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะทำในสิ่งที่เรารักโดยการทำคลิปนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอของแอดมาตลอดเนาะ แล้วก็มีความปรารถนาดีให้กันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มั่งมีสีสุขด้วยนะคะ นี่แอดก็ขึงแถวที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะปลูกแถวที่สองต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รอดูวิดีโอถัดไปนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ